Toyo Tires.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับมะเหมี่ยวไอริน กับรายการ Toyota Technology of Japan ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ค่ะ เรามีบรรยากาศเด็ดๆ ค่ะ จากงาน Toyota Motorsport 2013 กับสนามที่ 1 ของเราค่ะ นั่นก็คือจังหวัดภูเก็ตนั่นเองค่ะ จังหวัดภูเก็ตถือเป็นจังหวัดท่องเที่ยวอันดับต้นๆของโลกค่ะ แล้วยิ่งถ้าบวกกับเสียงเครื่องยนต์รวมกับเสียงยางที่บดบนพื้นถนนที่ดังกระหึ่มแล้วก็ โอ้โห บอกได้คำเดียวว่าต้องเร้าใจสุดๆแน่นอนเลยค่ะ โดยซีซั่นนี้ค่ะ เรามีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันค่ะ ได้แก่ Vios Lady Cup Vios Class C และ Yaris Class B ค่ะ แล้วบรรยากาศการแข่งขันจะสนุกขนาดไหน เอาเป็นว่าเราไปชมพร้อมๆกันดีกว่าค่ะ สำหรับรุ่น Vios Lady Cup มีเหล่าสตาร์ทีมลงแข่งขันด้วยค่ะ นั่นก็คือคุณกระแตสุภักษร คุณนาตาลีเดวิส และคุณต่ายชุดาภา ซึ่งต้องบอกว่ารุ่นนี้คุณกระแตสุภักษรก็คว้าอันดับหนึ่งไปครองค่ะ มาต่อกันติดๆกับรุ่น Vios Class C กับเหล่าสตาร์ทีมมีคุณกวาง AB Normal ลงแข่งด้วยค่ะ และรุ่นสุดท้ายของเรากับ Yaris Class B มีคุณไผ่พาทิตย์ร่วมแข่งขันด้วยค่ะ นอกเหนือจากการแข่งขันรถกันแล้วนะคะ ต้องบอกว่าเรายังมีบูธสินค้าให้ชาวภูเก็ตได้เดินเที่ยว และเล่นเกมติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยค่ะ แต่ต้องบอกว่าบูธที่คึกคักที่สุดคงไม่พ้นกับบูธของเรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือโตโยไทร์ละค่ะ และบทสรุปในงานนี้ก็คือการขึ้นโพเดียมรับถ้วยแชมป์ประจำสนามนี้ไปครองค่ะ และยังรวมไปถึงการมอบของรางวัลจากผู้สนับสนุนงานให้กับผู้ชมที่มาในงานนี้ด้วยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่างานนี้นี่สนุกครบเครื่องกันเลยนะคะ แต่ว่าท่านใดที่พลาดไปไม่ต้องเสียดายค่ะ เพราะว่าเราไปพบกันได้ที่สนามต่อไปค่ะ แล้วพบกันที่บูธของโตโยไทค่ะ
Toyo Tires.